มันพิเศษกว่าที่อื่นยังไงฮะ
ไม่รู้เลยพี่ผมก็บอกไม่ถูกเลยพี่ว่ามันพิเศษกว่าที่อื่นยังไงแล้วแค่ก๋วยเตี๋ยวข้างทางอ่ะพี่ก็พี่จะกินกี่ก้อนก็ได้ร้อยก้อนก็ห้าสิบบาทขอให้หมดอย่างเดียวขอให้ชัดเจนอ่ะ
ถ้าไม่หมดเป็นไรไหมฮะ
ปรับ
ปรับเท่าไหร่
ห้าร้อย
ห้าร้อยกินไม่หมดเดี๋ยวผมปรับเพิ่มอีกห้าร้อยให้เอาโอเคพี่
ห้าร้อย
ก่อนมาทำเนี่ยพี่ทำอะไรมาก่อน
ขับไรเดอร์แต่มันก็พาวันละประมาณพันหนึ่งพันสองแต่มันวิ่งยี่สิบสองยี่สิบสามชั่วโมงนะก็ไปเบรกความอาหารกระจายเต็มพื้นเลย เอาตรงนะพี่ครับผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรหรอกตอนที่เริ่มขับไรเดอร์ได้แรงบันดาลใจจากน้องคนหนึ่งเขาขายบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวรถซาเล้งเหมือนกันเขาสืบสานจากพ่อแม่เขาเลยและน้องคนนี้เป็นเด็กวัยรุ่นด้วยอายุยี่สิบกว่าผมเลยเฮ้ยทำไมเท่จังวะน้องเขาเก่งแต่เราอะสี่สิบแล้วเฮ้ยทำไมเรายังทำไม่ได้เหมือนน้องเลยวะก่อนจะขายผมพิมพ์คอมเมนต์ไปถามเขาคำเดียวเลยว่าน้องพี่ขอกำลังใจหน่อยพี่กำลังอยากจะขายเหมือนน้องแต่พี่ขายที่กรุงเทพเขาบอกว่าพี่สู้ๆอย่าไปคิดถ้าคิดแล้วไม่ทำอย่าไปคิด คิดแล้วทำทำเลยผมทำเลยพอได้จากวันนั้นบอกขอบคุณมากน้องผมทำเลย
แล้วพี่ไปได้สูตรมายังไง
ไปดูใน YouTube พอแล้วนั้นเด็กก็ลองทำดูหมดไปสองพันน่ะ
แล้วพี่มีความคิดไงทำไมถึงบอกว่าห้าสิบบาทเนี่ยได้ได้ถ้วยใหญ่ๆให้กินแบบจุกๆไปเลยอะ
ก็เพราะว่าเราขับรถไงพอเราขับรถใช่ไหมก็รู้อยู่ถ้าวิ่งในกรุงเทพเนี่ยเวลาเราไปหาของกินห้าสิบบาทแม่งแทบจะไม่มีแล้วแม่งได้น้อยมากก็เลยบอกว่าโอ้โหแม่งเอ้ยถ้าเกิดว่าเราเราแบบมีโอกาสได้ขายของจะให้แม่งเยอะๆเลยทำไมวะแค่นี้ มันทำไมมันต้องงกวะหรือมันอะไรทำไมหรือหรือต้นทุนมันสูงหรืออะไรยังไงเราก็ไม่รู้หรอกนะ คิดไปคิดมาว่าเออพอเรามาเปิดเองก็ให้แม่งใครจะกินยังไงก็เอาไปผมเชื่อว่าคนมันไม่ได้กินหรอกสิบก้อนกันทุกคนอ่ะก็กินสามก้อนสี่ก้อนใช่ไหมให้เขาอิ่มดีกว่าให้เขาได้อิ่มท้องอย่างน้อยแบบประหยัดไปมื้อนึงที่แบบนะบางทีเขาซื้อกลับบ้านไปหรือว่าพวกคนท้องคนอะไรเงี้ยบางทีเขาเคยทำงานสองคนก็เลยเฮ้ยพี่ไม่เก็บตังค์คนท้องนะพี่ให้กินฟรีจนกว่าเองจะคลอดลูกคลอดลูกได้เมื่อไหร่เองพี่ค่อยมาอุดหนุนพี่เขาบอกโอ้ร้องไห้น้ำตาบอกขอบคุณมากนะพี่ผมอิ่มมื้อนึงแต่ว่าผมเสียเงินแค่ห้าสิบบาทแถมพี่ก็มาเลี้ยงแฟนผมอีกก็ประหยัดไปได้มื้อนึงก็เลยคิดว่ากินกินไปเถอะไม่ได้อะไรช่วยกันไป <laughs> กำไรนิดหน่อยช่างมันและอีกอย่างผมมีเลี้ยงไรเดอร์ทุกเดือนคราวต่อไปก็จะเป็นวินมอเตอร์ไซค์เอาตรงๆนะลูกค้าเราฐานสำคัญคือคนพวกนี้อย่างน้อยเราก็เอาคืนกำไรให้ลูกค้ามั่งพี่แท็กซี่แท็กเซอร์เนี่ยเดี๋ยวผมให้หมด รถโรงงานอะไรเงี้ยให้หมด เราไม่ค่อยเจอหรอกประเภทแบบกินเยอะๆแบบสองขึ้นไปเงี้ยมันน้อยแต่ตัวไหนก็เต็มที่เลย limit ก็สิบ
มากที่สุดกี่ก้อน
สามสิบห้า
สามสิบห้า
จริงๆเขาขอแค่สามสิบนะแต่ผมมาให้ใส่หลอกเข้าไปอีกห้า
แต่หมด
หมดนี้ไอ้ไอ้ชามนี้ได้สี่สิบ
พี่มีกำไรจากตรงไหนที่ทำให้เราอยู่ต่อได้อีกนานขนาดนี้ครับ
กำไรเหรอพี่ ความสุขพี่เอาตรงเลยนะพี่ผมได้กำไรความสุขจากลูกค้าได้กำไรคือคำขอบคุณจากคนที่เขาไม่มีจริงๆแค่นี้กำไรผมอะถามว่าถ้าเป็นกำไรเรื่องตัวเงินเนี่ยมีไม่มากพี่แต่ขอแค่ได้แค่ได้กำไรแค่นี้ผมว่าผมมีความสุขแล้วพี่ หมดบอกไม่พอเบิก
กินให้จุกกันไปเลย
ครับพี่
เออใครท้องไม่แตกไม่ต้องกลับ
<laughs>
<laughs> ขอถามเรื่องส่วนตัวนิดนึง พี่คบกับแฟนนานหรือยัง
สองปีแล้วครับ
สองปีโอ้พี่โดนหลอกมาถึงสองปีเลยเหรอ
สองปีได้ครับ <laughs> หน้าพี่คุ้นแต่ผมไม่รู้ว่าใคร
อ่ะ หน้าหน้าเหมือนใครหน้าเหมือนใคร
หน้าเหมือนลิเกอ่ะอ๋อกูรู้แล้วที่แม่กูชอบลิเกอ่ะชัยยาวิชัย
โอ้ย
เออ โคตรเหมือนเลย
โอ้ย
กุ้งสุธิราช
โอ้
เออกุ้งสุธิราช
ย อีกครั้งหนึ่ง
ศรรามน้ำเพชรเหรอจริงเหรอพี่เป็นคนนั้นจริงเหรอ นี่ถือว่าผมมีบุญมากเลยเนี่ย
อะไร
ที่ลิเก ลิเกเงินล้านมาหาผมเนี่ยจริงเหรอพี่ไม่ใช่นะพี่นะแหม นึกว่าใช่นะใช่นี่ผมตกใจเลยนะ
เล่น เล่นซะเล่นซะแบบใจเราหวิวเลยเมื่อกี้ปกติคนเราไม่ทักขนาดนั้นไงเราไม่ทักแบบเฮ้ยรุ่นเก่า
อ๋อหน้าพี่เหมือน หน้าพี่เหมือนก็คือแต่ผมว่าเหมือนกุ้งสุธิราชนะ
เรื่องนี้